ที่รอคอย น้ำ เดี๋ยว ไปไหนครับไปไหนครับ
โอ้ไปหาชนแก้วสาวครับ แม่คุณจี้
ด่านเปิดวันที่2นะครับเรากำลังจะข้ามไปที่ปากเซนะครับตอนนี้มาถึงที่ด่านช่องเม็กเป็นที่เรียบร้อย นะครับบรรยากาศขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศของการ ข้ามแดน หลังจากด่านช่องเม็กทำการเปิดเมื่อวันที่ 23 นี่เองนะครับเมื่อวานแต่วันนี้เราลงวันที่ 24ครับพาเสี่ยแปะ ไปหาลูกหาเมียที่ปากเซนะครับ เราจะไปกันที่ไหน
อยู่ที่
ลาวปากเซเดี๋ยวเราจะต้องทำเอกสารข้ามแดนก่อนนะจ๊ะ นะครับเดี๋ยวเรามี
กลัวมาก
เราใช้ border pass นะครับหรือว่า boarding pass นี่แหละนะครับเพื่อที่จะสแตมป์ กับตม.ฝั่งไทยแล้วก็ไปสแตมป์กับตม.ฝั่งลาวแต่ว่าก็ต้องมี เอกสารการฉีดวัคซีน ด้วยนะ มีเกิดเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยครับเรา ไปกันไม่ครบ เพราะว่าผู้ติดตามของเราขาดไปหนึ่งคนคือใบบุญ ไปไม่ได้เพราะฉะนั้น คุณแม่กับใบบัวและใบบุญก็ต้องกลับบ้านไปก่อน แล้วลูกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊าข้ามมา แล้วก็เราค่อยไปวันเสาร์เดี๋ยวป๊าพาไปใหม่นะลูกนะ นะ นี่แหละวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊ากลับขึ้นมานะ
ไปก็ไม่ได้ไปเที่ยว
ไปก็
รถญาติไปดีกว่า
ใช่ไปไม่ใช่รถเราด้วยไง เราไปเราก็ไปไหนลำบาก
แม่ก็ว่าจะไม่ไป
พอดีเลย เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊า ขึ้นมา ค่อยไปวันเสาร์นะไปบุญเนาะ โอเคไหมลูก นะ ได้ไหม รอได้ไหม ฮะ ไปแล้วครับ ไปบ้างผม
ไปแจ้งไปแจ้งแจ้งด้วยนี่ มันช่วงแรกๆครับมันช่วงแรกๆต้องเข้าใจเขาครับ
มาถึงฝั่งตม.ฝั่งลาวนะครับเราก็จะทำเอกสาร ขั้นตอนที่เราจะเข้าประเทศลาว ไม่มีคนเท่าไหร่เพราะว่าเรามาค่ำมาก6 โมงแล้วนะตอนนี้
แม่นบ่ มันถูกต้องแล้ว ต้องซื้อประกันก่อนเข้าไป แม่น แม่น
ตู้นั้นเขาเอิ้นตู้อิหยังที่เฮาเห็นตรงนั้น
ตู้นี่บ่
แม่นแหละ
ตู้คีออสก์ ตู้ผู้ประกอบการเขาลงทะเบียน คล้ายๆ คือตู้กดเงินแหละ
เป็นการลงข้อมูลของรถบ่
แม่น แม่น ของรถ
อ๋อ เป็นของเกี่ยวกับภาษีบ่
แม่น แม่น เป็นระบบของภาษี
เป็นระบบของภาษีที่ตัวนี้
แม่น
แต่ก่อนนี่ถ้าเกิดว่าเขาบ่มีตู้ตัวนี้เขาเฮ็ดแบบไหน
เฮ็ดใบเขียว
แต่ว่าตัวนี้มาแทนใบเขียวเนาะ
แม่น แม่น ถูกต้อง
ใบเขียวของภาษี
แม่น
โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ
คันละ 200 เนาะ
ประทับใจ นี่แลกเงินบ่เลย
โดย มีอยู่
แลกหลายปานใดเดี๋ยวนี้
อัน 400,000
คือได้หน่อยแท้
ไปครับ ขั้นตอนการต่อ ขั้นตอนที่อยู่ ตม. เรา
นั่งมี
complete
6 ทุ่มหมดแล้วมึง
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
โอเคครับผม เดินทางต่อ
แล้วก็เราจะเหลือขั้นตอนอะไรอีกคุณแปะ
ต่อไปเหลือขั้นตอนก็คือสแตมป์ น่าจะใบวัคซีนนะครับ ทีนี้เขาจะไปโชว์ที่ใบวัคซีนที่นั่น
เขาจะตรวจวัคซีน
วัคซีนนะครับ ที่หน้าด่านสุดท้ายนะครับ จากนั้น
แล้วก็สแตมป์พาสปอร์ตรถ
ใช่ครับ พาสปอร์ตรถอีกทีหนึ่งครับผม
หลังจากนั้นเราก็
เดินทางอีก 45 กิโลเมตรครับ ถึงปากเซนะครับ แต่ตอนนี้มืดแล้วมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วครับ
ก็ยุ่งยากหน่อยนะครับ หลังจากที่ด่านเปิดวันที่ 2 นะครับ
เราเข้ามามืดหน่อยนะช่วงนี้ ถ้าจริงๆแล้วเข้ามาช่วงเช้าน่าจะได้ ใช่ น่าจะใช้เวลาได้และถ่ายทอดได้สวยงามกว่านี้ครับ
ครับ
หัวใจเบิดแล้ว โอเค
ข้างหน้าจ่ายแล้วบ่ ปกติขั้นละเท่าไหร่
ขั้นละ 20,000 จ้ะ
โอเค
โอเค
ข้ามสะพานแล้วนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำโขง เข้าสู่ตัวเมืองนครปากเซนะครับ บรรยากาศของสะพานลาวญี่ปุ่นนะครับ ก็สะพานนี้ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณเท่าไหร่คุณแปะ
20 ปีแล้ว 20 ได้แล้ว
ความยาวเท่าไหร่ ความยาว
อ๋อ ความยาว 1,280 เมตร
โอ้โห คุณจำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
น่าจะประมาณนั้นนะ ใช่
ยังจำได้อีกเหรอ
จำ ต้องจำครับ ต้องจำเลย โอ้ โรงแรมแกรนด์ก็ยังเปิดให้บริการนะครับ ดู
ตอนนี้เรทเท่าไหร่
460,000 หรือ 420,000 อยู่ตลาด 3,000 บาท 3,000 บาท
แลกไปเท่าไหร่ครับคุณแป๊ะ
3,000 ครับ 3,000
ผมควรจะแลกเท่าไหร่ดีครับ
สักสามเหมือนกันเลยครับ
โอ้ย มันจะหมดถึงสามเหรอวะ เมื่อกี้เราไปแลกตังค์มาครับ 3,000 บาทได้ 1,380,000 กีบ ตอนนี้ 1 บาทเท่ากับ 460 นะครับ 460 กีบ ตอนนี้เรามากันที่วิวบาร์นะครับ ร้านผับที่อยู่ในตัวปากเซครับ เป็นร้านประจำนะครับ แล้วก็ยังเหมือนเดิม คนเยอะเหมือนเดิม ใช่ไหมแจ็ค คนยังเยอะเหมือนเดิม แต่ว่าที่นี่ไม่มีใครใส่แมสสักคนเลย เราใส่แมสเข้ามาเนี่ยเขามองใหญ่เลยเมื่อกี้ 3 ปีที่รอคอย 3 ปีที่รอคอย เอ้ย 3 ปีที่รอคอยครับ 3 ปีที่รอคอย
ยังบ่ยกอยู่ ยังบ่ยก ยังบ่เห็น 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 ยังบ่เห็นอยู่ แม่คุณสิ
เดี๋ยวนะ ไปไหนครับ ไปไหนครับ
โอ้ ไปหาชนแก้วสาวก่อนครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เมื่อคืนลืมเหยียบเบรกครับ ไหล ไหลยาวเลยทีเดียว อีก 2 ชั่วโมง 6 โมงเช้าครับ นอนกันตี 4 <laughs> นอนตี 4 มาสำรวจเส้นทาง เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ มาชมบรรยากาศของนครปากเซ เมืองปากเซนะครับ คนก็เขาใช้ชีวิตกันปกติมานานแล้วนะครับ ที่นี่ไม่มีใครใส่แมสเลย คือใส่แมสเข้ามาเขามองอ่ะ ไปผับไปอะไรเงี้ย เขาไม่ใส่แมสสักคนเลยนะฮะ ก็ดีครับ ก็เห็นบรรยากาศที่มันมีความคึกคักครึกครื้นนะครับ เราก็ได้เห็นความปกติ สถานการณ์ปกติ ถือว่าปกติมากๆ เลยนะที่ปากเซนะครับ เราก็มาได้เห็นและมาชม หลังจากด่านเปิด เราก็มาเลยนะครับ วันที่ 2 เราไม่ได้มาวันแรกนะ เรามาวันที่ 2 แต่วันนี้เราก็ต้องกลับแล้วนะครับ วันนี้ก็มานอนที่สวนสวรรค์ โรงแรมสวนสวรรค์ของเฮียกวางนะครับ ถือว่าได้มาเยี่ยมพี่น้องฝั่งนี้ด้วยนะครับ ได้มาชมบรรยากาศของฝั่งนี้ด้วย ไม่ได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวไหนนะครับ มาชมบรรยากาศในตัวเมืองเฉยๆ ก็พามาชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับ พวกนั้นยังไม่ตื่น เหตุการณ์ปกติ เช้าที่ปากเซครับผม เราเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะครับ อ้าว เราเดินทางมาถึงหน้าด่านแล้วนะครับ จะข้ามเข้าสู่ประเทศไทยนะครับผม ถึงด่านไทยเป็นที่เรียบร้อย จะข้ามแล้วนะจ๊ะ ก็เป็นไงครับ 2 วัน 1 คืน ปิดหมดแล้ว ดิวตี้ฟรี ข้างหน้าก็ยังไม่เปิด โอ้ย ไม่มีของซื้อเลย นี่ ตู้นี้ ตู้นี้
หยุด หยุด
หยุด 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 นี่ครับ ธงชาติไทยของเราครับผม เราไปดูบรรยากาศเซอร์เวย์ บรรยากาศของพี่น้องทางปากเซนะครับ ฝั่งลาว คึกคักเลยทีเดียวนะครับ เมื่อกี้มาหน้าด่านก็ โอ้ย เห็ดเยอะมากนะครับ ฤดูเห็ด เห็ดออกเยอะนะครับ ฝั่งลาว ก็ขายกันกิโลละ 200 เลย คนหนึ่งมาขาย 150 ผ่านมือไป 5 นาที
โอ้
เป็นโลละ 200
ตม. เขาจ้ำ เอา มันก็จ้ำละสายเถื่อเลยดีวะ
เดี๋ยวมันจ้ำ ตม. นำ จ้ำ
นี่ตัวของไทยเลยเนาะ เฮ้ย แม่นวะ
จ้ำทั้ง ตม. จ้ำทั้ง
ศูนย์ นี่ลาว นี่ลาว นี่ละ นี่เขา นี่ตอนเฮาเข้านี่ 24 เนาะเพิ่น แล้วก็จ้ำ นี่ 24 จ้ำอีกนี่
เออ
อันนี้เขาหา นี่ของไทย เฮ้ย ออกจากไทยได้นี่ บาง เออ ว่าลาว ตัวนี้ลาว
นี่ลาว
เออ ลาว นี่ไทยบ่นี่ ตัวนี้ เออ ตัวนี้ไทย
เออ
ตัวนี้ไทย ออกไทย เข้าไทย เข้าลาว เอ้ย ออกไทย เข้าลาว เข้าลาว ออก มันตัวนี้ก็นี่ ออกอีกตัวนี้นี่
แต่ว่ามันจะมี
สี่เทื่อเลย
ตม. 2 02 ของลาวน่ะ
เออ นี่
พาสปอร์ตเขาจ้ำเบิดเลย ไป ฝั่งไทยคราวนี้